กดจุดให้น้องแน่
ไฟหน้าเดิม 50 วัตต์ 60 วัตต์ สูงต่ำพร้อมกัน ที่มืดซึบนะครับ อันนี้สูงต่ำพร้อมกันของ 50 วัตต์ เปิดคู่กันนะครับ เดี๋ยวเปิด 60 วัตต์วิ่งก่อนนะครับ ที่มืดๆ60 วัตต์นะครับ ดวงเล็กแสงเข้มนะครับผมก็จะได้ทั้งแสงที่เข้มและกว้างนะครับ ดูเลนถนนนะครับ เราส่องได้ถึง3เลนถนนเลยนะครับ นะดูด้านข้างนะครับ ที่มืดๆ